And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you
โอเคกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนะฮะ ว้าว โอ้โหแบบ หายกันไปนานมากเลยนะลงคลิปเกี่ยวกับ Minecraft นี่ล่าสุดนะถ้าจำไม่ผิดก็ ตอนไหนวะ3 สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ โหแบบไม่ได้ลงนานเลยนะฮะแต่ว่าผมก็ยังเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาให้ดูอยู่นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาขอเปลี่ยนใหม่นะ ฉลองครบรอบ 1,000 ซับนะแล้วผมจะทำคลิปมาอีกคลิปหนึ่งนะให้คุณผู้ชมเม้นเอานะฮะแต่ว่า เอาคลิปนี้เลยฮะใต้ลิงก์คลิปใต้คลิปนี้นะฮะ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ ยังไงก็ได้เกี่ยวกับเกม Minecraft นะฮะแบบเป็นที่มาอะไรยังไงแบบ ภูมิใจเกม Minecraft มากแค่ไหนหรือว่าเล่นเกม Minecraft มานานแค่ไหนแล้ว หรือว่าเกม Minecraft ดียังไงให้ประโยชน์แก่เรายังไงบ้างนะฮะ ใครนะฮะที่คอมเมนต์มาโดนใจผม ฟุดๆเลยนะฟุดๆเลยนะฮะใครคอมเมนต์มาโดนใจผมที่สุดนะ ผมจะทำปก channel ให้ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะปก channel ก็จะขึ้นทางซ้ายมือนะฮะฝั่งนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ย นี่ฮะฝั่งนี้นะฮะ ตามนี้เลยฮะแล้วก็ ส่วน skin 4D ก็จะขึ้นในทางนี้นะฮะ ก็ผมจะทำให้ ผู้โชคดี2ท่านนะฮะนี่ฮะจะอยู่สอง ขวามือนี้นะโอเคอ้าวทำไมเจอหน้าผมอย่างนี้วะเนี่ย โอเค นะก็ จะขึ้นให้2ทางนี้นะก็ผมจะทำให้แค่2ท่านเท่านั้นนะฮะ2ท่านเท่านั้นนะครับผม ผมก็จะทำปก channel ให้แล้วก็ skin 4D ให้นะฮะ2ท่านเท่านั้น skin 4D จะทำให้3รูปนะฮะ ส่วนปก channel ก็ ปก channel ก็1รูปนะฮะแล้วก็ใครนะฮะที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าใครอยากจะสั่งซื้อหรือว่ามีเงินอะไรเนี่ยนะอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะฮะ ก็ รูป อะไรอะ skin 4D นะฮะ3ตัวเนี่ย3ตัว ก็30 3ตัว20ดีกว่า3ตัว20 3ตัว20 AS นะฮะส่วน ปก channel ฮะปก channel ก็ หนึ่งภาพก็10 AIS นะฮะก็อาจจะไม่ได้ทำสวยอะไรมากมายก็ขึ้นให้ตามสองข้างนี้เลยนะฮะ ก็จะ ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับผม แต่ว่าก็ ไม่ได้ก็ผมก็ไม่ได้คิดแพงนะฮะ ก็ไม่ได้คิดแพงนะฮะก็ โอเคแต่ว่าถ้าจะสั่งด้วยกันเลยนะฮะ skin 4D 3รูปแล้วก็ปก channel อีก1รูปก็จะรวมกันเป็น30 AIS นะฮะ ผมว่าคุ้มนะฮะคุ้มนะแต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าจะเอาหรือเปล่านะ ส่วนใครนะที่ไม่อยากจะสั่งซื้อนะฮะก็อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์มานะฮะใครถูกใจ ผมอ่านแล้วถูกใจที่สุดนะฮะผมก็จะ สุ่มไม่สุ่มผม คราวนี้ผมไม่สุ่มนะใครถูกใจผมนะใครคอมเมนต์ถูกใจผมที่สุดเนี่ยฮะ ผมก็จะ ให้2คนนั้นเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็ใครนะที่รอดูคลิปมาครับจากผมอยู่ก็ พรุ่งนี้รอดูได้ครับ นะ เดี๋ยวนี้มาแปลกอ่ะก็โอเคนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้ผมห่างหายกันไปเนิ่นนานนะลงคลิปอะไรก็คนดูน้อยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับ